สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเพื่อนเกษตรนะคะ วันนี้ค่ะพี่แอมผู้สื่อข่าวเกษตรนะคะ จะพาพวกเราทุกคนค่ะ ขึ้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์และชมวิวสวยๆกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีดอกปทุมมามาให้ชมกันด้วยนะครับซึ่งเป็นดอกปทุมมาลูกผสมชนิดใหม่สวยงามจริงๆเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ค่ะติดตามในช่วงสารคดีเกษตรนะคะ รับรองว่ามีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
น้องแอมรออยู่แล้วติดตามชมเลยครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะพามาชมดอกปทุมมาสีสันสวยๆและมีลักษณะแปลกตา ซึ่งนักวิจัยที่นี่เขาประสบความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาค่ะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ อาจารย์คะอาจารย์มีวิธีการในการปรับปรุงพันธุ์ดอกปทุมมาตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะคือเริ่มแรกนะคะเราก็ไปรวบรวมพันธุ์ของกระเจียวนะคะที่มีลักษณะสีดอกเนี่ยหลากหลายมาผสมพันธุ์กับปทุมมานะคะโดยการเวลาหลังจากผสมเกสรแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเมล็ดเขาจะฝ่อเราก็ต้องรีบเก็บเมล็ดที่ก่อนที่จะฝ่อเนี่ยค่ะไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ได้ต้นลูกผสมออกมาและหลังจากนั้นก็นำลูกผสมออกมาปลูกแล้วก็จะได้ลูกผสมที่หลากหลายอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์คะอย่างลักษณะของดอกปทุมมาที่เราปรับปรุงได้เนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะอย่างต้นนี้นะคะ จะเป็นการผสมระหว่างปทุมมากับ กระเจียวป่าที่ต้นเตี้ยๆค่ะเราก็จะได้ลักษณะลูกผสมที่ต้นเตี้ยกระทัดรัดนะคะแล้ว สีดอกเนี่ยจะเป็นสีแดงสดใสนะคะแล้วลองดมนะคะดอกจริงจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะซึ่งเหมาะสำหรับในการที่จะใช้เป็นไม้กระถางเล็กๆที่วางตามโต๊ะทำงานได้ค่ะ หรือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ตัวนี้ดอกจะออกดอกดกและก้านช่อดอกเนี่ยจะชูมาเหนือทรงพุ่มของใบซึ่งกลุ่มนี้สามารถใช้เป็นไม้กระถางประดับตามที่ต่างๆได้นะคะข้อสำคัญก็คือดอกเขาดกค่ะตัวนี้จะมีลักษณะที่เด่นที่ใบก็คือใบเขาจะมีลักษณะสีแดงขึ้นมาซึ่งตัวนี้ถ้าใบสวยเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้เป็นไม้ตัดใบได้ด้วยค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นลูกผสมที่เราปรับปรุงพันธุ์นะคะเป็นการผสมข้ามชนิดเหมือนกันนะคะดอกที่ได้จะมีสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มนะซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราจะเปิดตัวในงาน 40 ปีคณะผลิตกรรมการเกษตรค่ะซึ่งผู้สนใจเนี่ยสามารถสั่งจองได้
ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยป่ะคะ
ค่ะมี2ตัวนะคะที่เป็นไฮไลท์คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกผสมข้ามระหว่างปทุมมากับกระเจียวนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือสีสันก็สดใสมากแล้วก็กลีบดอกหนานะคะแล้วก็เป็นหมันอายุการปักแจกันนานมาก 3-4 อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะที่เป็นหลังจากเอาลูกผสมข้ามแล้วที่มันก้านสั้นนะคะแล้วก็มาผสมกับ ปทุมมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ก้านดอกยาวขึ้นนะคะเราก็จะได้สีใหม่ที่สดใสขึ้นมา อย่างกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มสีเขียวอมเหลืองเนี่ยยังไม่ค่อยมี
ค่ะ
ในตลาดยังไม่ค่อยมีซึ่งเป็นที่ต้องการ
สีใหม่แปลกตาเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ตัวนี้ ก้านช่อดอกยาวขึ้นมามากเลย ซึ่งถ้าอย่างปลูกในดินอาจจะสูงถึงได้ 90 เซนได้นะคะ แล้วตัวดอกกลีบดอกแข็งค่ะ แล้วก็ช่อดอกนี่มาคล้ายปทุมมามากขึ้นเยอะเลยค่ะ กลุ่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ ช่อดอกคล้ายปทุมมามากขึ้น แล้วก็สีสันก็จะมีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นับเป็นความสำเร็จของวงการไม้ดอกไม้ประดับในบ้านเราค่ะ ที่สามารถปรับปรุงพันธุ์ดอกปทุมมาให้มีความหลากหลาย เป็นทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรค่ะ